สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel นะครับ กับรายการ เจาะก่อนเกม Match Focus นะครับ ซึ่งไม่ต้องเจาะแล้วนะครับ วันนี้แค่ใช้ชื่อรายการเฉยๆนะครับ จะมาพูดถึง euro สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกนะครับ มันคนเผลอนะ บอกโซนยุโรป โซนยุโรปอะไรเหรอเขายูโรอยู่แล้วก็ไม่ต้องโซนยุโรปแล้วนะครับ มันมีอยู่ทวีปเดียว นะครับ ก็มีทั้งหมด สิบ กลุ่มครับ A B C D E F G H I J นะครับ ก็เริ่มที่กลุ่ม A ก่อน นะครับ ก็เอาเฉพาะเกมที่แข่งจบไปแล้วนะครับ ก็มีนอร์เวย์แพ้สเปนศูนย์ประตูต่อหนึ่งจอร์เจียถล่มไซปรัสสี่ประตูต่อศูนย์ไซปรัสแพ้นอร์เวย์ศูนย์ประตูต่อสี่ ไซปรัสโดนนัดละสี่ลูกสองนัดโดนไปแปดลูกนะครับแล้วก็สเปนชนะสกอตแลนด์ครับสองประตูต่อศูนย์หมายถึงสี่เกมล่าสุดนะของที่ทำการเตะไปเมื่อที่ผ่านมาเนี่ยตุลาเนี่ยนะครับในเดือนเนี้ยรอบเดือนเนี้ยมีสอง matchday นะครับของกลุ่ม A นะครับก็คือทุกกลุ่มอาจจะมี กลุ่มละสอง matchday นะก็คือบางทีมได้เตะนัดเดียวบางทีมได้เตะสองนัดนะครับแล้วแต่ ทำให้ตารางคะแนนของกลุ่ม A ตอนนี้นะครับผมสเปนกับสกอตแลนด์นี่จูงมือกันเข้ารอบแน่ๆแล้วนะครับมีทีมละสิบห้าคะแนนอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วใครจะเป็นแชมป์กลุ่มนี่อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมซึ่ง ถ้าวัดกันที่ head to head ของเอ่อทางยูโรยูยูฟ่าเนี้ยเขาจะดู head to head นะครับเพราะนั้นสเปนจะดีกว่าสกอตแลนด์นะครับเออขึ้นอันดับหนึ่งนะครับผมส่วนนอร์เวย์ครับน่าเสียดายมากๆมีสิบคะแนนครับแต่เตะไปแล้วเจ็ดนัดครับแต่หมายถึงว่าเลยเพียงนัดเดียวครับ ชนะไปก็ได้แค่สิบสามครับไม่ไม่ทันนะครับเดี๋ยวต้องไปรอเพย์ออฟอีกทีนะครับว่าจะได้เพย์ออฟไหมนะครับเดี๋ยวจะรอดูว่าเพย์ออฟนี่ใครอยู่กลุ่มเดียวกับใครบ้างเห็นเขาว่ากันว่าจะแบ่งเป็นสามกลุ่มครับกลุ่มละสี่ทีม นะครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะครับว่า ใครจะได้อยู่กลุ่มเดียวกับใครบ้างนะครับทีนี้มาดูกลุ่ม B ครับ กลุ่มที่สองกลุ่ม B ก็ อ่าแมชนะครับอันนี้เอาผลอย่างเดียวนะครับ เอาผลอย่างเดียวก่อนนะ ย้ำว่าผลอย่างเดียวก่อน ยิบรอลตาร์แพ้ไอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อสี่กรีซแพ้เนเธอร์แลนด์ศูนย์ประตูต่อหนึ่งไอร์แลนด์แพ้กรีซศูนย์ประตูต่อสองแล้วก็เนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับแพ้ฝรั่งเศสหนึ่งประตูต่อสอง นะครับทำให้สถานการณ์ของกลุ่มนี้ครับฝรั่งเศสนี่ลอยลำแล้วเหมือนเมื่อกี้ที่สเปนกับสกอตแลนด์เข้ารอบไปนะครับรวมถึงเยอรมันที่เป็นเจ้าภาพเนี่ยก็เข้ารอบไปแล้วนะครับพอเป็นเจ้าภาพก็ได้ไงก็ได้เล่นแน่ๆอยู่แล้วแหละ นะแล้วก็ฝรั่งเศสนะครับมีสิบแปดคะแนนครับฮอลแลนด์สิบสองกรีซสิบสองนะครับ head to head ฮอลแลนด์ดีกว่ากรีซนะครับชนะเย้าชนะกรีซเย้าเยือนเลยนะครับ <coughs> ใช่ชนะกรีซไปกลับเลยนะครับผม แต่แพ้ฝรั่งเศสไปกลับเหมือนกันฮอลแลนด์ นะครับ ก็ ทำให้ต้องมาลุ้นกันต่อแต่กรีซนี่เหนื่อยเหลือนัดเดียวนะครับฮอลแลนด์เหลือสองนัดนะครับผม นะไม่ใช่ กระสุนนะครับผมจะเป็น เกมที่จะต้องลงเตะนะครับ โอเคทีนี้มาดูกลุ่ม C กันบ้างนะครับกลุ่ม C ก็เพิ่งทำการแข่งขันไปเนาะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาอังกฤษชนะอิตาลีไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับผมแล้วก็มอลตาแพ้ยูเครนหนึ่งประตูต่อสามอิตาลีถล่มมอลตาสี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็ยูเครนชนะนอร์ทมาซิโดเนียหรือมาซิโดเนียเหนือนะครับผมสองประตูต่อศูนย์ทำให้สถานการณ์ของกลุ่มนี้ครับยูเครนกลับมาได้เปรียบอิตาลี นะครับ อังกฤษมีสิบหกคะแนนนะครับเข้ารอบแน่ๆแล้วเพราะต่อให้อิตาลีชนะหมดและอังกฤษแพ้หมดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า head to head อังกฤษดีกว่าอิตาลีนะครับอิตาลีเอ่อคืออังกฤษอะเข้ารอบแน่ๆแล้วนะครับ แต่จะเป็นที่หนึ่ง ค่อนข้างค่อนข้างแน่ด้วยเพราะว่ายูเครนเหลือนัดเดียวด้วยนะครับถ้าชนะไปก็สู้อังกฤษไม่ได้อยู่ head to head ก็ไปลองอังกฤษอีกอังกฤษ head to head ดีกว่าทั้งยูเครนแล้วก็อิตาลีเลยนะครับ โอเคอังกฤษเข้ารอบแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวยูเครนอิตาลีรวมถึงตายอยู่อย่างนอร์ทมาซิโดเนีย ถ้าชนะหมดก็ไม่แน่แต่ ดูแล้วน่าจะสู้ยูเครนไม่ได้มั้ง head to head ไปลองยูเครนเพราะนั้นดูแล้วไม่น่าได้เพราะนั้นแย่งกันจริงๆก็มีเพียงแค่ยูเครนกับอิตาลีครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม D นะครับ กลุ่ม D อ่าเตะกันไปนะครับผมล่าสุดนะก็เป็นตุรกีถล่มลัตเวียสี่ประตูต่อศูนย์ นะครับแล้วก็เวลแพ้ แพ้อะไรเวลชนะโครเอเชียสองประตูต่อหนึ่ง โครเอเชียแพ้ตุรกีศูนย์ประตูต่อหนึ่งแล้วก็ลัตเวียพลิกล็อกชนะอาร์เมเนียสองประตูต่อศูนย์นะครับขนาดอาร์เมเนียมีเฮนริกมกิทยานะครับยังแพ้ลัตเวีย สองศูนย์ โครเอเชียครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับแพ้สองนัดติดทำให้ตารางคะแนนครับพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นลำดับสามเลยนะครับตุรกีครับลอยลำเข้ารอบไปแล้วนะครับมีสิบหกคะแนนนะครับเหลือการแข่งขันอีกเพียงนัดเดียวชนะก็สิบเก้าต่อให้แพ้ก็ยังเข้ารอบอยู่ดีอ่ะตรงนี้ดีกว่าเพราะแต้มมันทิ้งเวลกับโครเอเชียหกคะแนนค่อนข้างเยอะ นะครับ คือไล่ยากมากๆแล้วดีบีดีเฮดให้เป็นรองก็ด้วย เพราะนั้นจะว่ากันจริงๆก็มีเพียงแค่เวลกับโครเอเชียนะแย่งที่สองกันนะครับ ซึ่งเกมล่าสุดนี่เวลดูมีความหวังมากเลยเพราะว่า พลิกล็อกชนะโครเอเชียได้ด้วยนะครับทำให้โครเอเชียเหนื่อยหนักมากๆครับกับสองเกมที่เหลือในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้นะครับทีนี้มาดูกลุ่ม E ครับ กลุ่ม E อ่าสถานการณ์นะครับโปแลนด์เสมอกับมอลโดวาเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับสาธารณรัฐเช็กชนะหมู่เกาะแฟโรไปแบบถล่มทลาย <laughs> ซึ่งตอนแรกคาดการณ์ว่าจะถล่มทลายสรุปยิงได้แค่ หนึ่งศูนย์ นะครับชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับแอลเบเนียถล่มเช็ก สามศูนย์ ครับแล้วก็หมู่เกาะแฟโรแพ้โปแลนด์ ศูนย์สอง นะครับ ตารางคะแนนนะครับ แอลเบเนียครับสิบสามคะแนนเช็กสิบเอ็ดโปแลนด์สิบมอลโดวาเก้าหมู่เกาะแฟโรหนึ่งนะครับก็ไม่น่ามีปัญหาหมู่เกาะแฟโรตกรอบแน่นอนแล้วนะครับเพราะนั้นแย่งกันสี่ทีมเลยนะครับแย่งแค่สองได้มีเก้าอี้อยู่สองที่นั่งแย่งกันนะครับระหว่างแอลเบเนีย เช็กโปแลนด์แล้วก็มอลโดวาครับเดี๋ยวมาลุ้นกันในสองเกมสุดท้ายเห็นได้มาดูกลุ่ม F ครับ กลุ่ม F หรือที่ บอบูเรียกกลุ่ม F ใช่ไหม เบลเยียมสวีเดนนะครับผมยัง
กินอะไรกินอะไรไม่ใช่ ยังไม่เปิด
ระงับการแข่งขันกันอยู่นะครับเพราะว่าเห็นบอกมี
เห็นเปล่าอะไร
คน
ถั่ว
เขาเรียกว่ายิงนักเตะสวีเดนไม่ใช่นักเตะสวีเดน
ถั่วอบน้ำผึ้ง ใช่มันจะดี
กองเชียร์ แฟนบอลสวีเดนน่ะสองคนเสียชีวิตอ่ะ นะครับทำให้เกมนี้ถูกระงับไปก่อนนะครับหลังจากที่เสมอกันเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
หลายอย่างอยู่ในนั้น
ยัง ไม่มีข้อสรุปนะครับว่าจะจบลงอย่างไรนะครับผมแต่ว่าตอนนี้คือค้างไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง นะครับแค่เล่นแค่เตะแค่ครึ่งเดียวด้วยสี่สิบห้านาทีเองนะครับ ส่วนเกมที่จบไปแล้วแล้วนับคะแนนชัวร์ๆอาเซอร์ไบจานแพ้ออสเตรียศูนย์ประตูต่อหนึ่ง นะครับออสเตรียแพ้เบลเยียมสองประตูต่อสาม เอสโตเนียแพ้อาเซอร์ไบจานศูนย์ประตูต่อสองแล้วมาเตะกับไทยเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเอสโตเนียไทยเสมอได้ด้วยนะไม่แพ้เอสโตเนีย นะครับ น่าชนะด้วยเห็นบอกว่าน่าชนะด้วยเล่นดีมากๆผิดกับตอนที่เจอจอร์เจียโดนยิงไปแปดลูกอ่ะคนละเรื่อง นะครับก็เบลเยียมครับสิบสามคะแนนครับเข้ารอบแน่ๆแล้วถึงแม้ว่าเกมล่าสุดจะถูกระงับไปก็ตามนะครับ ไม่ใช่สิบสามดิสิบหกคะแนนขออภัยไม่ถึงใช่ไหมเออสิบหก สิบหกนี่ point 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 ไอ้ จี ดี เนี่ยผลต่าง goal difference ผลต่างประตูได้เสียไอ้ไอ้ point เนี่ยชัวร์คะแนน ออสเตรียสิบหก นะครับสวีเดนมีแค่หกคะแนนโอ้โห ชนะสามนัดรวดยังสิบห้ายังไล่ไม่ทันเลยเพราะฉะนั้นเบลเยียมกับออสเตรียเนี่ยลอยลำเข้ารอบไปแล้วแน่ๆส่วนสวีเดน ไม่รู้จะได้เพย์ออฟไหมนะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งอาเซอร์ไบจานสี่คะแนนเอสโตเนียหนึ่งคะแนนโดยระยากมากๆเดี๋ยวนี้มาดูกลุ่ม G กันบ้างครับ กลุ่ม G อ่าลิทัวเนียเสมอฮังการีสองประตูต่อสองเซอร์เบียกับมอนเตเนโกรเมื่อก่อนเป็นประเทศเดียวกันนะครับตอนนี้แยกกันแล้วและเซอร์เบียชนะมอนเตเนโกรไปสามประตูต่อหนึ่ง ฮังการีชนะเซอร์เบียสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็บัลแกเรียแพ้ลิทัวเนียศูนย์ประตูต่อสองแต่มาฟอร์มดีสองเกมล่าสุดครับลิทัวเนียเก็บได้ถึงสี่คะแนน จากเดิมนี่โอ้โหห่วยแตกมากจนตอนนี้พังงาดขึ้นมาครับอยู่รองบวยครับลิทัวเนีย อือหือฮังการีสิบสี่ครับของโดมินิกสวอสไลใช่ไหม อ่ามีกองกลางกองกลางของฮังการีนะครับ แล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยอ่าเซอร์เบียสิบสามนะครับมีดูซาวลาโฮวิชเป็นด้วยได้เล่นเปล่าวะ <laughs> มอนเตเนโกรแปดลิทัวเนียหก บัลแกเรียสองนะครับก็ดูแล้วไม่น่ามีปัญหาลิทัวเนียอ่าเข้าไปฮังการีกับเซอร์เบียจะเข้ารอบ เพราะว่าต่อให้เซอร์เบียยังไม่ขาดนำมอนเตเนโกรมีโอกาสพลิกกลับมาแซงได้แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วถือว่ายากมากๆก็น่าจะเป็นฮังการีกับเซอร์เบียครับที่จะจูงมือกันเข้ารอบต่อไป ไปเล่นฟุตบอล euro กลางปีหน้าที่ประเทศเยอรมันนะครับทีนี้มาดูกลุ่ม H ครับ ก็มีหกทีมนะครับ H I J สามกลุ่มสุดท้ายมี กลุ่มละหกทีมเจ็ดกลุ่มแรกมีกลุ่มละห้าทีมนะครับ ก็ไอร์แลนด์เหนือแพ้สโลวีเนียศูนย์ประตูต่อหนึ่งซานมาริโนแพ้เดนมาร์กหนึ่งประตูต่อสองฟินแลนด์พลิกล็อกแพ้คาซัคสถานคาบ้านครับหนึ่งประตูต่อสองเดนมาร์กชนะคาซัคสถานสามประตูต่อหนึ่ง สโลวีเนีย ชนะฟินแลนด์สามประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือชนะซานมาริโนสามประตูต่อศูนย์ครับ ทำให้ตารางคะแนนของกลุ่มนี้ครับ อ่ามี สโลเวเนียกับเดนมาร์กสิบเก้าคะแนนนะครับก็ดูแล้วน่าจะเข้ารอบทั้งคู่ถึงแม้ว่าคาซัคสถานยังจะยังจี้มาอยู่ที่สิบห้าตามหลังอยู่แค่สี่คะแนน แต่ผมว่าผมมองว่าระยะยาวอ่ะดูดูไปอ่ะสโลเวเนียกับเดนมาร์กคงไม่น่าจะพลาด น่าจะเก็บได้อีกทีมละสามคะแนนชนะอีกทีมละหนึ่งนัดนะครับก็จะเพียงพอต่อการเข้ารอบแน่ๆนะครับ ส่วนฟินแลนด์นี่น่าไม่ได้แล้วนะครับสิบสองเนี่ยไงก็ไล่ไม่ทันตามหลังอยู่เจ็ดคะแนนเลยสองนัดไล่ไม่ทันแล้วนะครับ ตกรอบแน่นอนแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะมีลุ้นเพย์ออฟอยู่หรือเปล่าเท่านั้นเองเดี๋ยวต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะครับทีนี้มาดูกลุ่ม I กันบ้างนะครับผมก็อิสราเอลเอ่อเตะกับใครเลื่อนหมดเลยนะครับไม่ได้เล่นสักเกมหนึ่งเลยนะครับตอนนี้ นะไม่ว่าจะเป็นโคโซโวนะครับอิสราเอลก็เลื่อน นะครับ
ใครก็ไม่กล้าเตะกับมันหรอก
อ่าแล้วก็ เกมล่าสุดนะครับโรมาเนียถล่มอันดอร่าครับ สี่ศูนย์ นะครับสวิตเซอร์แลนด์เสมอกับเบลารุสครับแบบช็อกโลก สามสาม คือก่อนเกมไม่มีใครมองว่าเบลารุสจะยันเสมอได้เลยหรือชนะก็ไม่มีทางแพ้แน่ๆโอ้โหสวิตเซอร์แลนด์ได้แค่เสมอนะครับกับเบลารุสนะครับ มีอเล็กซานเดอร์เคป <laughs> เลิกเล่นไปแล้วแล้วก็ อันดอร่ากับโคโซโวอันดอร่าแพ้โคโซโว ศูนย์สาม แล้วก็เบลารุสเสมอโรมาเนีย ศูนย์ศูนย์ นะครับ โอเค ตารางคะแนนครับ โรมาเนียสิบหกแซงสวิตเซอร์แลนด์ขึ้นมาแล้วด้วยนะสวิตเซอร์แลนด์มีแค่สิบห้า อิสราเอลสิบเอ็ด โคโซโวเจ็ดเบลารุสหก อันดอร่าสองนะครับโหขนาดอันดอร่ายังมีสองคะแนนแล้วนะตอนนี้เมื่อก่อนเนี่ยโอ้โหเล่นยังไงก็แพ้หมดเลยนะครับอันนี้ยัง โหยังมีหลุดมาเสมอสองเกมได้ถือว่าเก่งขึ้นมาแล้วนะเนี่ยตอนนี้เราไม่เล่น นะครับ ก็กลุ่มนี้ยังดูยากครับแต่เชื่อว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นโรมาเนียกับสวิตเซอร์แลนด์ด้วยมาตรฐาน ของพวกเขานะซึ่งดูดีกว่าทางอิสราเอลโคโซโวเบลารุสหรืออันดอร่า สองทีมเนี่ยจะเข้ารอบ ค่อนข้างแน่ครับและนี้มาดูกลุ่ม J นะครับช่วงนี้เป็นเทศกาลกินเจแล้วเราจะพูดถึงกลุ่ม J กันครับ อ่า ก็บอสเนียกับโปรตุเกสครับโหสูสีมากๆครับก่อนเกมโปรตุเกสไม่น่าจะเน้นแล้วครับน่าจะชนะไม่ขาดหรือดีไม่ดีหลุดเสมอ <laughs> หรือแพ้กลับออกมาโอ้ปรากฏโปรตุเกสบุกถล่มบอสเนีย ห้าศูนย์ เลย นะครับเอาซะเจ้าบ้านนี่เละเทะ กันไปข้างนึงเลย นะครับแล้วก็ไอซ์แลนด์ถล่มลิกเทนสไตน์ สี่ศูนย์ ครับ ลักเซมเบิร์กแพ้สโลวาเกีย ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ไอซ์แลนด์เสมอกับลักเซมเบิร์กหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แล้วก็ลิกเทนสไตน์ครับแพ้บอสเนีย ศูนย์สอง แล้วก็โปรตุเกสชนะสโลวาเกียหวุดหวิดสามประตูต่อสองครับ ตารางคะแนนครับ โปรตุเกสมี ยี่สิบสี่ คะแนน สโลวาเกีย สิบหก ลักเซมเบิร์ก สิบเอ็ด จริงๆ ห้า คะแนนเนี่ยก็เริ่มห่างกันนะ นั่นหมายถึงว่าสโลวาเกียขอเพียงแค่ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ชนะอีกนัดเดียวดีกว่า ถ้าชนะอีกนัดเดียวจบเลยนะครับ เจอใครไม่รู้ แต่ถ้าชนะจบเลย ในสองเกมนี้แพ้เกมหนึ่งก็ได้ แต่เกมหนึ่งต้องชนะ ก็จะทิ้งลักเซมเบิร์กห่างเกินที่กำหนดไว้ แน่นอนนะครับ ยังไงลักเซมเบิร์กไม่ทันแน่ ไอซ์แลนด์ก็ไม่น่าทัน บอสเนียไม่น่าทันต่อให้มีเอลินเชโก้ก็ไม่ทัน ลิกเทนสไตน์ศูนย์คะแนน โอ้โห แจกแต้มอยู่แล้ว ทีมนี้ นะครับ โปรตุเกสนี่ลอยลำไปแล้ว นะครับผม ก็สรุปทีมที่เข้าไปเล่นยูโรรอบสุดท้าย สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศเยอรมันกลางปีหน้านะครับ ก็มีเจ้าภาพครับเยอรมัน นะครับ แล้วก็โปรตุเกส สเปน อ่า แถบ เดียวกันใช่ไหม ฝรั่งเศส อ่า สี่นะครับ อังกฤษ สกอตแลนด์ อ่า อยู่บนเกาะอังกฤษเหมือนกันเนาะ เป็นหกทีมแล้วนะครับ แล้วก็เบลเยียมนะครับ ติดติดกับฝรั่งเศส นะครับ เจ็ดทีมแล้ว แล้วก็มีออสเตรียครับของราล์ฟ รังนิก แปดทีมแล้วนะครับ แล้วก็ตุรกีครับ เก้าทีม ได้มาเก้าแล้วนะ ตอนนี้ โอ้โห ทำเป็นเล่น เข้าไปรอแน่ๆแล้วนะครับ เก้าทีม โอ้โห ก็เหลืออีก สิบห้า นะครับ เดี๋ยวก็รอดูแล้วกันว่าเป็นยังไง ทีนี้มาดูโปรแกรมการแข่งขันของแต่ละ กลุ่มกันนะครับผมกับ สอง เกมสุดท้าย สอง matchday สุดท้ายนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ ก็มีจอร์เจียเจอสกอตแลนด์ ไซปรัสเจอสเปน สกอตแลนด์กับนอร์เวย์ แล้วก็สเปนกับจอร์เจีย กลุ่ม A คือสเปนเจอจอร์เจีย ผมว่าไม่น่ามีปัญหา สเปนชนะแน่นอน ไซปรัสสเปน สเปนชนะแน่นอน โอ้โห สเปนมีสิทธิ์เก็บหกคะแนนเต็ม ไม่พลาดเลย สกอตแลนด์เจอนอร์เวย์ อันนี้ไม่แน่ อาจจะไม่ชนะนอร์เวย์ก็ได้ จอร์เจียสกอตแลนด์เกมนี้ สกอตแลนด์อาจจะดูดีกว่านิดๆ มีสิทธิ์เบียดชนะจอร์เจีย คือพูดง่ายๆโอกาสที่สเปนจะเป็นที่หนึ่งมีสูงกว่าสกอตแลนด์ อ่า วันนี้มาดูกลุ่ม B ครับ สองเกมสุดท้ายครับ ฝรั่งเศสเจอยิบรอลตาร์ไม่น่ามีปัญหาครับ ฝรั่งเศสชนะแน่นอน ไอร์แลนด์ไปเยือนฮอลแลนด์ ฮอลแลนด์เจอไอร์แลนด์ โอ้โห ยิบรอลตาร์เจอฮอลแลนด์ โอ้โห อันนี้ฮอลแลนด์รอสามบวกสามคะแนนให้ก่อนเลย แล้วกรีซตอนนั้นเจอหนัก เจอศึกหนัก เจอฝรั่งเศส ดูแล้วโอกาสฮอลแลนด์เข้ารอบสูงกว่ากรีซอีกนะครับ ตอนนี้แต้มเท่าจริงแต่ว่าสองเกมสุดท้ายฮอลแลนด์ดูเบากว่ากรีซ แล้วก็ head to head ก็ดีกว่า โอกาสฮอลแลนด์จะเข้ารอบมีมากกว่าครับ กลุ่ม C ครับ กลุ่ม C อังกฤษเจอมอลต้า โอ้ไม่น่ามีปัญหาครับ ชนะแน่นอน ชนะแน่นอน อังกฤษชนะแน่นอน อิตาลีเจอมาซิโดเนียไม่แน่ อาจจะแพ้คาบ้านก็ได้ ผมเคยพลาดมาแล้วตกรอบ ไอ้ยูไอ้บอลโลกสองพันยี่สิบสองอะ มาแล้วเพราะไอ้นอร์ทมาซิโดเนียมาซิโดเนียเนี่ยแหละนะครับอย่าประมาท ส่วนแล้วไม่ใช่เจออังกฤษผมว่าอังกฤษชนะ แล้วก็ยูเครนอิตาลีอันนี้ห้าสิบ ห้าสิบโอกาสเสมอสูงแต่ถ้าอิตาลีถ้าชนะอิตาลีเบียด ไม่รู้นะความคิดผมนะ บางคนอาจจะไม่ชอบคิดว่ายูเครนชนะก็ได้ ก็ไม่รู้บ้านยูเครนเออไม่ง่ายมันหนาวใช่ไหมนะ หนาวแบบคือแบบอุณหภูมิจะ โดยรวมจะหนาวกว่าทางแบบยุโรปแบบโซนกลางๆอ่ะทางรัสเซียจะหนาวรัสเซียยูเครนอะไรอย่างนี้หนาวกว่าถูกไหมล่ะ อ่าทางฝั่งฝรั่งเศสสเปนโปรตุเกสอ่ะโห ออกแนวแนวร้อนแล้วด้วยอ่ะนะครับ นี้กลุ่ม D ครับ ก็มีอาร์เมเนียเจอเวล นะครับแต่เวลไม่มีเกเรเบลนะ <laughs> ลัตเวียโครเอเชียโอ้โหโครเอเชียมีสิทธิ์โครเอเชียเจออาร์เมเนียมีสิทธิ์แล้วก็เวลตุรกีโอ้โหคือพูดง่ายๆว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ระหว่างเวลกับโครเอเชียครับไปลุ้นกันในสองเกมสุดท้ายมันๆเลยครับเพราะว่าเหลือทีมละสองนัดพอดีพอดีเลย แล้วแต่ไม่เจอกันเองนะครับ ทีนี้มาดูกลุ่ม E ครับ กลุ่ม E มีมอลโดวาแอลเบเนียคู่นี้ก็แอลเบเนียน่าจะสบายน่าจะชนะ โปแลนด์เช็ค ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ผมว่าเช็คมีสิทธิ์ชนะมากกว่าแล้วก็แอลเบเนียกับโบกาเฟโร โอ้แอลเบเนียนี่มีโอกาสเข้ารอบเลยนะครับเนี่ยทำเป็นเล่น นะครับมีอิกลี่ทาเล่ใช่ไหมเมื่อก่อน <laughs> เลิกไปแล้วอิกลี่ทาเล่อะตอนนี้เป็นเอลซอิดอีไซนี่ เอลซอิดอีไซใช่ไหมแอลเบเนีย บางคนเรียกเอลซี่ไทซัส <laughs> แล้วก็สาธารณรัฐเช็กกับมอลโดวาเออน่าจะชนะผมโอกาสที่จะเป็นแอลเบเนียกับเช็กเข้ารอบสูงมากนะครับ โปแลนด์พลาดเองนะครับล่าสุดเสมอมอลโดวาไปเนี่ย ทีนี้มาดูกลุ่ม F ครับ กลุ่ม F มีอาเซอร์ไบจานเจอสวีเดน น่าจะเป็นสวีเดนครับที่จะชนะเอสโตเนียกับออสเตรียออสเตรียครับเบลเยียมอาเซอร์ไบจานเบลเยียมครับสวีเดนเอสโตเนียสวีเดนครับก็คือพูดง่ายๆว่าใครเหนือกว่าน่าจะชนะหมดเลยกลุ่มนี้น่าจะเดาไม่ยาก แล้วก็กลุ่ม G นะครับ บัลแกเรียฮังการี มอนเตเนโกรลิทัวเนียฮังการีมอนเตเนโกรเซอร์เบียบัลแกเรียก็น่าจะเป็นฮังการีกับเซอร์เบียแหละครับที่จะเข้าป้ายเป็นสองทีมอันดับหนึ่งกับสองเนี่ยแหละครับไม่ใครก็ใครที่หนึ่งที่สองแต่คือจะเข้ารอบทั้งคู่นะครับของกลุ่ม G นะครับอันนี้มาดูกลุ่ม H ครับ อ่าสองเกมสุดท้ายนะครับผมแต่รวมสามคู่จะเป็นหกคู่นะครับก็มีคาซัคสถานเจอซานมาริโนคาซัคสถานบวกสามได้ไปเลยครับชนะแน่นอน ฟินแลนด์เจอไอร์แลนด์เหนือโอ้โหไม่รู้ห้าสิบ ห้าสิบเดนมาร์กสโลวีเนียตัดกันเองครับคู่นี้แย่งที่หนึ่งที่สอง ไอร์แลนด์เหนือเจอเดนมาร์กซานมาริโนฟินแลนด์ แล้วก็สโลวีเนียคาซัคสถานโอ้สโลวีเนียนัดสุดท้ายก็ไม่ง่ายนะ แต่โอกาสสโลโอกาสที่สโลวีเนียจะชนะมันมีมากกว่า คาซัคสถาน <laughs> คงไม่คงไม่แย่เหมือนฟินแลนด์คงไม่น่าแพ้คาบ้านโอ้ถ้าแพ้คาบ้านนี่ฮาเลยนะ เพราะคาซัคสถานเจอซานมาริโนยังไง ได้สามคะแนนแน่นอนอะนะครับเดี๋ยวมาดูกลุ่ม I ครับ เรายังไม่พูดถึงเกมที่อิสราเอลจะลงเตะนะ ข้ามไปก่อนนะ เพราะว่ายังยังไม่สงบดีนะครับ แต่ว่ามีโปรแกรมรออยู่แล้วนะครับ เจอสวิตเซอร์แลนด์นะครับในเดือนในเดือนหน้า ซึ่งไม่รู้จะได้เตะไหมนะ ต้องรอดูสถานการณ์ก่อนนะครับ แล้วก็เบลารุสเจออันดอร่า นะครับ อิสราเอลเจอโรมาเนีย สวิตเซอร์แลนด์เจอโคโซโว อันดอร่าเจออิสราเอล โคโซโว เบลารุส แล้วก็โรมาเนียสวิสโห เกมสุดท้ายมันครับ โรมาเนียกับสวิตเซอร์แลนด์ ตัดกันเองครับ แต่ถึงเวลาตอนนั้นอาจจะเข้ารอบไปแล้วทั้งคู่ก็ได้ เพราะนั้นเกมนี้อาจจะแค่แย่งที่หนึ่งกัน แต่สุดท้ายจะเข้ารอบทั้งคู่นะ ผมว่านะ แล้วก็กลุ่ม J ครับ กลุ่มสุดท้ายครับ ลิกเทนสไตน์เจอโปรตุเกส โอ้โห โปรตุเกสยิ้มหวานเลย รออีกสามคะแนน ลักเซมเบิร์กบอสเนีย โอ้โห สโลวาเกียไอซ์แลนด์ เกมนี้แหละครับ ชี้ชะตาไอซ์แลนด์เลย ถ้าชนะสโลวาเกียได้สโลวาเกียยังหนาวๆร้อนๆ แต่ถ้าสโลวาเกียไม่แพ้จบทันที บอสเนียกับสโลวาเกียครับ สโลวาเกียนี้เกมนี้เหมือนจะเหมือนจะง่ายแต่ไม่ง่ายนะ แข็งแข็งพอกันเลยนะ สองนัดเนี่ย แล้วก็ลิกเทนสไตน์เจอลักเซมเบิร์ก ลักเซมเบิร์กหมูหน่อย แล้วก็โปรตุเกสเจอไอซ์แลนด์ นะครับ เกมสุดท้ายนะครับผมก็ยังไงครับ ฝาก เพื่อนๆครับ ตามลุ้นตามเชียร์กัน และอย่าลืมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Toze Channel ครับสะกดไม่ยากครับ T O Z E C H A N N E L นะครับผมสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้วครับ แมตช์โฟกัสนะครับผมเจาะก่อนเกม แต่วันนี้มาเจาะหลังหลังเกมมากกว่า <laughs> นะไม่ได้วิเคราะห์อะไรเพิ่มเติมแค่พูดถึงโปรแกรมล่วงหน้านะว่าใครจะต้องเจอใครบ้างในเกมถัดไปนะครับสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วนะครับ ขอลาไปก่อน โชคดีทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ